สวัสดีค่ะ วันนี้ Who Guardian Tarot กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อเดทครั้งนี้ประทับใจหรือไม่ อีฉา คนในเดทเมื่อวานมีความสุขไหมคะ ทีนี้วันนี้เรามาทำข้อตกลงกันกันนะคะ pick a deck หรือ pick a card เป็นพลังงานโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็เป็นก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะจ๊ะ ยินดีรับฟังทุกข้อติชมนะคะ เขาอยากจะบอกว่า pick a deck หรือ pick a card เป็นเพื่อความสนุกเพลิดเพลินเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าเก็บไปคิดมากนะ ถ้าได้รับพลังงานบวกฟังแล้วรู้สึกรัก รู้สึกชอบนะคะ เก็บมาพัฒนาตัวเองนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี รบกวนทิ้งไปหรือข้ามคลิปนั้นไปเลยนะคะ เขาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ กับบ้าน Who Guardian Tarot นะคะ ทีนี้เรามาตัวเลือกกองที่หนึ่ง ลิปสีม่วงจากของศรีจันทร์ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นของใช้เขาเอง <laughs> อันนี้นะคะเป็นอายแชโดว์ศรีจันทร์ค่ะ ตัวเลือกกองที่สองนะ และอันนี้ตัวเลือกกองที่สามเป็นแป้งพับนะจ๊ะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะ คู่นี้ อันนี้ อันนี้หาซื้อได้ที่เซเว่น คู่นี้น่าจะไปซื้อที่ตามวัตสันหรือ beauty brand ต่างๆ แอร์ beauty shop ต่างๆนะคะ โอเค เลือกเลย โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันตัวเลือกกองที่หนึ่งนะคะ
วันนี้เราค่ะ
ใช้ไพ่น้องหนาวและ Oracle นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณกองที่หนึ่งเป็นอย่างไร เขาสับไพ่สดๆนะ ไม่มีการเลือกไพ่มาก่อนนะจ๊ะ ชอบ energy ณ เวลานี้ของการเลือกนะคะ King of Cups Judgment Judgment Two of Swords The The Star และใบสุดท้ายค่ะ Queen of Wands ตอนนี้นะคะ คู่ของคุณนะคะกับเขาเนาะ ไว้เวอร์ซ่าได้นะคะ คือ คนหนึ่ง ตัวฝั่งเขานะคะ ขึ้นมาก่อนเลย เป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผลนะคะ มีการตัดสิน คือเขาตัดสินใจแล้วว่า ในเดทครั้งเนี้ย เขาอะนะคะจะตัดสินใจพูด หรือบอกอะไรบางอย่างเนาะกับคุณนะนะคะ อยากให้แบบ อยากให้แบบว่าเหมือนอาจจะเป็นทิศทางที่ดีนะคะ เพื่อที่จะดำเนินเดิมเนินหน้าต่อไปก้าวพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นนะ เพราะเขาอะมองคุณเป็น The Star ของเขาเลย เป็นผู้หญิงที่ดึงดูดใจ มีเหตุและมีผลนะคะ แต่ในตัวคุณเนี่ยแหละที่ว่าจะลังเลใจอะนะคะ เนาะว่า ควรจะเริ่มความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมกับเดทในครั้งนี้ ถ้าเกิดมีการพูดกันจากัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือการตกลงกัน เพราะว่าตัวคุณเองอะนะคะ ยังไม่ปล่อยในเรื่องของความรู้สึกในครั้งเก่าๆว่า ฉันเคยเจ็บมาก่อนน่ะ ฉันก็ ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มความสัมพันธ์ อยากคุยกันไปอย่างนี้ก่อน ประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเขาอะค่ะ อยากเริ่มความสัมพันธ์กับคุณแล้ว ทีเนี้ยค่ะ คุณก็ต้องมา นั่งชั่งใจและถามตัวเองอะนะคะ ว่าระหว่างกักเก็บความรู้สึกเดิมๆไว้กับพร้อมเดินหน้าไปในทิศทางใหม่อะนะคะ จะเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีไหม หรือคุณจะยังกักเก็บความรู้สึกนี้ แล้วก็เดินหน้าไปด้วยการพูดกันคุยแบบนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ฝั่งทางโน้นนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณนะ เพราะเขามองคุณว่าเป็นผู้หญิงที่ มีเสน่ห์น่ารักอะ่ะ อืม แต่ตัวคุณน่ะเหมือนมีอะไร บางอย่างอยู่ในใจอะเนาะ ไม่ค่อยพูดออกมาประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาถามไพ่ Oracle กันว่า เดทครั้งนี้ระหว่าง King of Cups กับตัวคุณนะคะ ตัวคุณนี่เป็นราชินีไม้เท้านะคะ เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างเงียบ เก็บอารมณ์ มีอะไรในใจไม่ค่อยพูด อืม คือเหมือนก็ยังมีปมรักครั้งเก่าอยู่อะเนาะ ก็อยากให้ปล่อยมันไปนะคะ Oracle Card ค่ะ อยากจะบอกอยากจะ Oracle Card ช่วยบอกหน่อยว่าเดทครั้งเนี้ย สิบสี่ กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ครั้งเนี้ยที่เราจะได้ไปเดทกันอะ ตัวเองประทับใจเขาไหมนะที่เราไปเดทกัน Flexible Serendipity และ Girl of Distance ประทับใจสิคะ ประทับใจมากด้วย ว้าว มีความอิจฉา ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาประทับใจคุณมากนะ ในเดทครั้งนี้ เดทครั้งนี้เขาประทับใจหรือไม่ ว้าว นะคะ เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับเลย คู่ที่กำลังจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปนะ ขอไพ่เขาแนะนำมาด้วยนะคะว่าอยากให้คุณนะปล่อยวางนะคะ ความรู้สึกครั้งเก่าๆ หรืออะไรที่ไม่ดีจากคนเก่าๆนะคะไป เพราะว่า ตัวคุณเองอะ มีความ balance ในเรื่องความรู้สึกของตัวคุณเองอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าคุณยังกักเก็บความรู้สึกในบางส่วนนะคะ จริงๆแล้วอะ การที่คุณนะนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ กับเขามาได้ขนาดนี้แล้วอะจนถึงขั้นเดทแล้วอะมันไม่น่ามีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงแล้วอะค่ะ มันมีแค่ว่าตัวคุณน่ะ พร้อมที่จะ รับโอกาสดีๆ รับสิ่งดีๆที่เขากำลังจะมามอบให้คุณหรือเปล่า เพื่อที่จะเดินก้าวไปข้างหน้านะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ดีหรือประสบการณ์ครั้งเก่าๆรักครั้งเก่าๆอ่ะ ที่มันไม่ดีนะคะ คุณก็ปล่อยมันไปบ้างเนาะ ไม่ต้องเก็บมาคิดมาเครียดทำให้ตัวเองแบบรู้สึกแย่ค่ะว่า เฮ้ย รักรักฉันจะมีดีๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆนะคะ คุณกองเนี้ยนะ จบจากในเรื่องของข้อสงสัยในเรื่องของเดทครั้งนี้เขาจะประทับใจหรือไม่นะคะ คุณไปดูเรื่องเขาแคร์คุณไหมก็ได้นะ เล่นสนุกสนุกกันนะคะ เดี๋ยวจะฝาก อี พี ไว้นะคะ ลองไปดูได้เนาะ จบแล้วค่ะสำหรับคุณกองที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกับคุณกองที่สองกันค่ะ เรามากับตัวเลือกกองที่สองนะคะ Eyeshadow Palette กับหัวข้อเดทครั้งนี้ ประทับใจไหม เนาะคุณไปเดทกันมาแล้วเมื่อวันที่เมื่อวานนะคะวาเลนไทน์ทีนี้เราก็มาลงกันสดๆร้อนๆวันที่สิบห้าเลยจ้ะ มา ความรักความสัมพันธ์ของคู่คุณกับเขาเป็นอย่างไร ก่อนที่จะไปเดทตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพเนาะด้วยเอง โอเคค่ะ Seven of Swords อุ้ย ซุ่มซ่ามจริงเหรอ Queen of Pentacles Judgment Nine of Pentacles Two of Swords คู่ของคุณน่ะนะคะที่กำลัง คบหาดูใจกันอยู่นะคะ พูดคุยกันอยู่เนาะ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ผู้ใหญ่ฝั่งคุณก็ผู้ใหญ่ฝั่งเขาอะนะคะ ดูแล้วไม่ค่อย ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ เนาะ ก็ด้วยความที่แบบว่า ไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่ง แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดแทนตัวเองได้เลยนะคะ คือคุณสองคนน่ะยังมีความลังเลในการคบกัน ยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าควรจะคบกันไปหรือหรือเปล่าอะนะคะ แต่จริงๆก็มีรักให้กันด้วยกันทั้งคู่อะนะคะ คือด้วยความที่ว่า ไม่คุณก็เขาอะ ยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ด้วยกัน แต่บวกกับบวกกลับมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคู่คุณเนี่ย ที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่เนี่ย มีผู้ใหญ่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง คือเหมือนก็ไม่ค่อยชอบกัน ไม่ค่อยลงรอยกันอะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยลองไปคบคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจในการฟังคลิปนี้ปิดไปเลยนะจ๊ะ เขาพยายาม อ่านตามให้นะ แต่ ด้วยความรักของคุณสองคนน่ะนะคะ ที่กำลังคบหากันอยู่เนี่ย คือมีความเข้าใจกัน แต่ก็ยังแบบลังเลที่จะตัดสินใจว่า เฮ้ย เราควรพัฒนาความสัมพันธ์ออกขึ้นไปจากการที่พบพูดคุยมีความสุขในการคุยกันขึ้นไปเป็นแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งเนี้ยที่ไปเดทกันน่ะนะคะ คุณ คุณน่ะมีการพูดคุยในบางเรื่องบางราว แต่ก็เหมือนกับแบบ ยังแบบ ก็ยังแบบว่าตัดสินใจไม่ได้อะค่ะว่า จะเลิกกันดีหรือจะคบกันดี หรือมันคือคู่คุณน่ะจะเป็นลักษณะของการวนเวียนนะคะ เป็นคนเดิมๆอะคบกันเลิกกันคบกันรักๆเลิกๆอะค่ะ คือไม่จบไม่สิ้นสักสักทีอะเนาะ คือเหมือนเพิ่งเลิกกันไปก็กลับมาคุยกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะออกมาเป็นในทิศทางนี้อะนะคะ แล้วก็มีเรื่องผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องอะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คู่คุณเนาะ แต่นับจากเนี้ยก็ยังจะวนๆเวียนๆวนๆเวียนๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ รักๆเลิกๆเนาะ ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจด้วยนะ ว่าจะลงหลักปักฐาน กันหรือยัง หรือว่าจะกลับมาเป็นแฟนกันหรือเปล่า แค่คุยกันแล้วแบบ เฮ้ย มันรู้สึกดีอะ มันใช่ มันคลิกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เอ่อ ไปกินข้าวไปเดทด้วยกันนะคะ แล้วทีเนี้ยรัก ขออภัยค่ะ เดทครั้งเนี้ยเขาประทับใจหรือไม่นะคะ คู่ของคุณอะนะคะ มี มีลักษณะที่ค่อนข้างแบบ นิ่งๆเนาะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเท่าไหร่ ค่ะ A change in the wind To be fair เขาเริ่มอ่านคล่องแล้วเห็นไหม ชอบฟูด อืม โอเคค่ะ นับเขานะ เดทครั้งเนี้ยก็เหมือนทุกๆครั้ง ที่คุณได้พบได้เจอกันนะนะคะ ในทุกๆ การพูดคุยหรือการพบเจอกันนะคะ มันจะมี คำพูดบางคำที่เขาสื่อสารส่งให้คุณเสมอว่าเขายังรักและเป็นห่วง ยังมีความคิดถึง ยังมีความประทับใจหลงไหลในตัวคุณเหมือนเดิมและเสมอมา ถึงต่อจะให้รักๆเลิกๆหรือจบกันไปหลายครั้งหลายครานะคะ ทุกๆทุกๆการการกระทำที่เขาทำให้คุณน่ะ มันคือความจริงใจถึงเขาจะไม่ค่อยพูดอะนะคะ เขาก็ยังรักคุณ ยังห่วงคุณ ยังโหยหาคุณเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลย เนาะ ประเด็นของคู่กองที่สองนี้น่าจะออกในแนวของ คน เขาน่าจะออกในแนวของคนเก่ารักๆเลิกๆแล้วก็มาเจอกันหรือเพื่อนเก่าแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะซะมากกว่านะเนี่ยรอบนี้ นะคะ ก็มีประเด็นรักๆเลิกๆแต่ตัวคุณเองอะค่ะ ยังรู้สึกว่าชั่งใจอะ ว่า ควรจะกลับมาคบกันดีไหม ควรจะเดินหน้าความสัมพันธ์หรือเปล่า แล้วครั้งเนี้ย คุณก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงใจอะเนาะ ว่าครั้งนี้เขาจะกลับมาจริงๆไหม และจะกลับมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์น่ะให้กลับมาดีกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ ย่าอยากแนะนำนะว่า มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณตัวคุณและตัวเขาอะค่ะ ต้องมีการพูดคุยแล้วก็พัฒนาในหลายๆด้าน ทั้งในเรื่องของความรู้สึกความเข้าใจซึ่งกันและกันมีการพูดคุยนะคะ เพราะยังไงก็ตามอะค่ะ แสงสว่างก็จะกลับมาหาคู่คุณเสมอในทุกๆครั้งของการมีความรักหรือการกลับมารักกันนะคะ มีความเข้าใจกัน มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งของการกลับมาก็มีการพัฒนาหรือต่อยอดในความรู้สึกและความเข้าใจนะคะ ไปด้วยดี นะคะ ก็ย่าเป็นกำลังใจให้คนกองที่สองนะคะ เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคือพรหมลิขิต มันคือ คู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น karmic relationship หรือ soulmate นะคะ พวกคุณก็จะวนกลับอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เพื่อเป็นบททดสอบ ยิ่งถ้าคุณเป็น soulmate relationship นะคะ อย่า ไปปักใจเชื่อว่าใช่หรือไม่ใช่นะ เขาอธิบายหรือแนะนำให้ฟังเฉยๆนะคะ ถ้าคุณเป็น soulmate relationship การที่จะ การที่จะพิสูจน์อะค่ะว่าเนี่ยคือรักแท้คือเนื้อคู่ของเราคือ soulmate จริงๆคุณจะพบเจออีกหลายด่านอีกหลายบททดสอบอะค่ะ เพื่อที่จะให้กลับมาเจอกันอีกครั้งในภพในชาตินี้ ส่วน karmic relationship อะนะคะ ก็คือ คู่เวรคู่กรรมอะค่ะ ยิ่งเจอยิ่งเครียด ยิ่งเจอยิ่งทะเลาะกันประมาณนี้มากกว่า แต่ส่วนมากประเด็นของคู่คุณที่กองที่สองเนี่ย มันจะออกมาในแนวของ ญาติผู้ใหญ่ซะมากกว่า แต่ตัวคู่ของคุณนะคะ ก็คือแบบ รักๆเลิกๆเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะเหมือนกับแบบว่า ยังรอการตัดสินใจของกันและกัน แล้วรอทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ เขาสรุปนะ เดทในครั้งนี้ที่คุณไปทานข้าวด้วยกันมา ไปออกเดทด้วยกันมานะคะ เขาก็ประทับใจคุณเหมือนเดิม รักคุณเหมือนเดิม แล้วก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆให้คุณกองที่สองเหมือนเดิมค่ะ ยินดีด้วย โอเค เรามาต่อกันกองที่สามนะคะ เอาละค่ะ เรามาต่อกับคุณกองที่สาม นะคะ กับหัวข้อเดทครั้งนี้ประทับใจไหม เอ๊ะ คู่ของคุณเป็นยังไงนะ คนกองที่สามเนี่ย จริงๆแล้วนะ เขาอะแอบเสพเผือกมากเลยนะเนี่ย โอเค คู่คุณกองที่สาม ลักษณะของคู่คุณเป็นอย่างไร เอ๊ะ ไปออกเดทมีความสุขใช่ไหม ใช่สิ อิชา คุณมีคู่ Five of Wands ไม่ใช่สิ Five of Swords ขออภัยค่ะ King of Cups The Magician ว้าว น่ารักจัง The Hangman <laughs> เป็นคนตลกปกฮาหรือเปล่าคะ คุณผู้ชาย Six of Pentacles คุณกองที่สามนี่เป็น dating ออนไลน์หรือเปล่าคะ รักทางไกล เออ เนาะ มีเป็นคนที่ไม่คุณก็เขาอะนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ เป็นคนที่ ตลกโปกฮาทะลึ่งตึงตังชอบแบบคุยอะไรแบบมีมุกตลกแทรกตลอดเวลาค่ะ ถ้าไม่ใช่คนต่างถิ่นแดนไกล อย่างแบบข้ามขอบฟ้าต่างชาติไปเลย ก็น่าจะอยู่กันคนละจังหวัดคนละพื้นที่นะคะ เดทครั้งนี้อาจจะได้เป็นเดทออนไลน์ซะส่วนมากนะเนี่ยจากที่มองนะคะ ก็ เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณนี่แหละ ถึงแม้จะมีบ้างที่ดื้อที่ซนกันไปบ้างอะนะคะ ก็คือแบบว่าต่างคนต่างดื้อต่างง้อต่างงอนกันนะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเรื่องใหญ่มากมายอะนะคะ ก็มีการพูดกันจาแล้วก็การหันวนกลับมาคุยกันนะนะคะ ด้วยดีทุกครั้งเนาะ คือเหมือนกับแบบว่า ถ้า ฝั่งฝั่งฝั่งคุณนะคะทำผิดอย่างเงี้ยทะเลาะกันนะคะ เขาก็จะพยายามหาหนทางง้องอนอะไรอย่างเงี้ยด้วยมุกตลกด้วยอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาก็คืออยากอยากให้ คือเขารู้จักที่จะใช้คำพูดในการง้อคุณน่ะเออเหมือนกันในทางกลับกันนะไวเวอร์ซ่าได้นะเขางอนคุณคุณก็จะพยายามหามุกตลกไปง้อไปงอนเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบ คือเขาพยายาม balance นะคะ ทั้งความรักการงานอย่างเงี้ยให้ให้ match กับชีวิตที่เขาคุยกับคุณคบหากับคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะไม่ทำงานยุ่งจนเกินยุ่งจนเกินไปจนไม่สนใจคุณเงี้ย หรือคุณก็ vice versa นะคะ ตัวคุณก็ balance ค่ะระหว่างความรักแล้วก็การงานคู่กับเขาให้เดินหน้าไปด้วยกันโดยที่แบบมีปัญหาให้มีปัญหาต่อกันน้อยที่สุดนะนะคะ เนาะ เดทครั้งนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติเลยอะ จะได้เดทกันไหมเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ เดทครั้งนี้เดทเมื่อวานนี้ตก วันนี้เขาขอเอา energy ที่ตกได้ไหม To be fair <laughs> เร็วๆนี้น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามา Milk and Honey และ Unfinished Symphony จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะ ของคุณและเขา ไม่แน่ใจนะ ตกลงกันไปแล้วเมื่อวานหรือเปล่าว่าจะพัฒนาทิศทางความสัมพันธ์ดีๆ มีข่าวดีคนกองที่สามเมื่อไหร่บอกเขาด้วยเนาะ <laughs> จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นนะคะ เนื่องจากว่าเดทครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีความประทับใจเป็นอย่างมากเนาะ แล้วก็มีในเรื่องของแบบ สวีทอะกองเนี้ยอีชอจัง คุณน่ะนะคะ ก็อาจจะตกลงกันไปแล้วในเรื่องของ โอเค ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนคุยกันคบกันก็จะมีการตกลงเป็นแฟน แต่ถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้ว อาจจะตกลงขอแต่งงานกันนะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ๆ อย่างมีความสุขด้วยนะเนี่ย คู่นี้คือเหมือนเป็นคู่ที่แบบว่า คู่ตลกโปกฮา เหมือนคู่ใครอะ <laughs> ก็คือประคองความรักความสัมพันธ์นะคะ คือต่างผิดต่าง ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนผิดเนี่ยอีกฝ่ายเขาเออ เป็นคนผิด และอีกฝ่ายงอนใช่ไหมคะ ฝ่ายเนี้ยก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็ไปตามง้ออะค่ะ ด้วยมุกตลก ง้อแปลกๆอะ ง้อแบบว่ามีชั้นเชิงนิดนึง ตลกปกฮาอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นคู่ที่น่ารักมากเลยนะคะ เป็นคู่ที่มีความสัมพันธ์ที่แบบว่าต่อให้งอนมึนตึงกันขนาดไหน พวกคุณก็รักกันน่ะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับคนกองที่สาม ในอนาคตอันใกล้ หรืออาจจะตกลงปรงใจกันไปแล้วเมื่อวานก็ได้นะ คือคู่คุณเนี่ย พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีนะคะ และจะเริ่มเดินทางแล้วก็เปิดหนังสือในเล่มใหม่ๆ เอ่อ สร้าง เพลงใหม่ๆในชีวิตให้กันและกันนะคะ อู้อีชอ <laughs> มีความสุขแล้วก็ ข่าวดีนะคะ ในเร็ววันนี้เนาะ เขาประทับใจคุณมากในเดทครั้งที่ผ่านมา เลยตัดสินใจ คือประทับใจคุณด้วย แล้วก็มีความสุขในทุกขณะ ทุกขณะที่คบกันนะคะ ที่ ที่รักกันนะคะ มีความสุขตลอดเวลา อืม ถึงจะมีทะเลาะงงแงงงงิงกันบ้าง แต่ก็ กลับมาคืนดีกันได้เหมือนเดิม โอ้ยดีใจอ่ะ อีชา ยินดีด้วยกับคนกองที่สามนะคะ เราจบกันแล้วกับ Pick a Deck Pick a Card ในวันนี้นะคะ ก็ ในหัวข้อของเดทครั้งนี้ประทับใจหรือไม่ เขายินดีกับคนกองสามมากเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ ชอบกดใช่ เออ ชอบกดใช่วะ เอาอีกแล้วพูดผิดตลอดเลย ก็ฝากกดไลค์กด แชร์สั่นกระดิ่งติดตามนะคะ เผื่อมี อี พี ใหม่ๆเนาะ เขาพยายามจะนำพลังบวกๆ แล้วก็ความติงตองของเขาเองเนี่ยแหละค่ะ ออกมาในการอ่านไพ่ อ่านงงบ้าง เบลอบ้าง เบลอบ้าง ลิ้น <laughs> อ่านงงบ้าง เบลอเบลอบ้าง เขาก็พยายามจะตีความหมายไพ่ออกมาให้ดีที่สุด อยากให้เพื่อนๆของช่องช่วยรับพลังงานบวกๆพวกนี้ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย